สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับแควนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะแควนจะเฉลยแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำไปเมื่อวานนะคะ หน้า 59 ถึงหน้า 60 ค่ะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ดินสอด้วยนะคะ ครูเข้าไปดูผลงานที่นักเรียนถ่ายรูปส่งมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนทำถูกต้องค่ะ แต่วันนี้ครูจะมาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจชัดเจนขึ้นนะคะ 2.9 ค่ะ การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง 10 แผ่นตารางหน่วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างก่อนเลยค่ะ หาผลลบ ตัวอย่าง 428 ลบ 275 ตัวตั้งคือ 428 ตัวลบคือ 275 ใช่ไหมคะนักเรียน จำขั้นตอนการแตกรูปได้ไหมคะ ก็คือมันจะมีแผ่นตารางร้อยใช่ไหมคะนักเรียน แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยค่ะ 8 หน่วยลบ 5 หน่วยค่ะ 8 หน่วยลบ 5 หน่วยใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ 3 หน่วยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือ 3 หน่วย ต่อไปดูแผ่นตาราง 10 ค่ะ แผ่นตาราง 10 เรามีอยู่ 2 10 ค่ะ แต่เราต้องการลบเท่าไหร่คะ ลบ 70 มันไม่พอใช่ไหมคะ เราจึงต้องยืมแผ่นตารางร้อยมา 1 แผ่นค่ะ เพื่อที่จะมากระจายออกเป็นตาราง 10 ค่ะ เดิมมีอยู่ 2 10 เอาตารางร้อยมาแยกออก เราก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 12 นะคะ 12 แผ่นค่ะ 12 แผ่นลบ 7 แผ่นค่ะ เราจะลบออก 7 แผ่นนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 แผ่นหรือ 50 นั่นเองค่ะ ต่อไปตารางร้อยค่ะ ตารางร้อยเราเหลืออยู่ 3 แผ่นใช่ไหมคะนักเรียน 3 แผ่นลบ 2 แผ่นค่ะ 3 แผ่นลบ 2 แผ่นก็จะเหลือ 1 แผ่น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 153 ค่ะ ตอบเป็นเลขไทยเลยนะคะ ไปเริ่มที่ข้อ 1 กันนะคะ ข้อ 1 245 ลบ 193 ค่ะ ตัวตั้งคือ 245 ใช่ไหมคะนักเรียน คือตรงนี้นะคะ 245 ตัวลบคือ 193 ค่ะ เริ่มลบที่หลักหน่วยค่ะ ตารางหน่วยเรามี 5 หน่วยค่ะ 5 หน่วยลบ 3 หน่วยค่ะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 หน่วยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เราดูที่ตาราง 10 ค่ะ ตาราง 10 ของเรามีเท่าไหร่คะ มี 40 แต่เราต้องการลบเท่าไหร่คะ ลบ 10 ทำยังไงคะ เราก็นำแผ่นตารางร้อย1แผ่นนะคะ มากระจายออก ตารางร้อย1แผ่นมีค่าเท่ากับตาราง10 10แผ่น บวกกับของเดิมมีอยู่4ใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น14ค่ะ14 10นะคะ14ลบ9ค่ะนักเรียน หักออก9นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ50ใช่ไหมคะ ตารางร้อยเราเหลืออยู่100หักออก100ก็หมดไปพอดี ข้อนี้เราก็จะตอบเท่าไหร่คะ ตอบ52ค่ะ ต่อไปข้อ2ค่ะ341ลบ125ค่ะ ตัวตั้งคือ341ค่ะ คือตรงนี้นะคะ ตัวลบคือ125ค่ะ เรามาลบที่หลักหน่วยก่อนเลยค่ะ ตารางหน่วยเรามีอยู่แค่1หน่วยค่ะ แต่เราต้องการลบ5หน่วยค่ะ เราก็ไปยืมหรือนำตาราง10 1ตารางค่ะ มากระจายออกบวกของเดิมอยู่1ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น11หน่วยค่ะ11หน่วยลบ5หน่วยก็จะเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ6หน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ ตาราง10ค่ะ ตาราง10มีอยู่40โดนยืมไป1ก็จะเหลือ30ค่ะ30ลบ20ได้เลยถูกไหมคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ1 10นั่นเอง ตารางร้อยของเรามีอยู่3แผ่นใช่ไหมคะ ไม่ได้กระจายไปไหนเลย ก็เอา300ลบ100ก็เหลือเท่ากับ200คำตอบที่เราจะได้ก็คือ216ค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปค่ะ ข้อ2หาผลลบ เรามาดูตัวอย่างนะคะ244ลบ159ค่ะ ตัวตั้งก็คือ244ก็คือรูปนี้นะคะ จะมีตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วย ลบด้วยตัวลบก็คือ159ค่ะ ลบที่หลักหน่วยค่ะ4หน่วยลบ9หน่วยได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะยืมตาราง10มา1 10ค่ะ มีอยู่ของเดิมอีก4ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น14ค่ะ14ลบ9ค่ะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตาราง10ค่ะ ตาราง10ของเรามีอยู่4โดนยืมไป1แล้วก็จะเหลือ30 30ลบ50ไม่ได้ เราก็ยืมตารางร้อยมา1แผ่นค่ะบวกกับของเดิมเหลืออยู่3ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น13ค่ะ13 10 13 10ลบ50ค่ะ ลบ50นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะเหลือ80นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตารางร้อยของเราเหลือ1แผ่นค่ะ100ลบ100ก็หมดไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ตอบ85ค่ะ เริ่มที่ข้อ 1 ค่ะ 326 ลบ 218 ค่ะ ตัวตั้งก็คือ 326 ใช่ไหมคะ คือตรงนี้นะคะ 326 ลบด้วยตัวตั้งก็คือ 218 ค่ะ ลบที่หลักหน่วยค่ะ 6 หน่วยลบ 8 หน่วย มีตารางหน่วยอยู่แค่ 6 หน่วย จะลบ 8 หน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ยืมตาราง 10 มา 1 แผ่นค่ะ มีอยู่ของเดิม คือ 6 รวมเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 16 ตารางหน่วยค่ะ 16 ตารางหน่วยหักออก 8 ค่ะ หักออก 8 คือตรงนี้นะคะ หักออกไป 8 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ตารางหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ ตาราง 10 เดิมเรามีอยู่ 2 กระจายไปแล้ว 1 เราก็จะเหลืออีก 1 1 ลบ 1 ก็เหลือ 0 ถูกไหมคะ ตารางร้อยของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ 300 300 ลบ 200 ก็เหลือ 100 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 เราก็จะได้คำตอบคือ 108 ค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 308 ลบ 160 ค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือ 308 ใช่ไหมคะ คือรูปนี้นะคะ 308 เราก็จะมีแค่ตารางร้อยกับตารางหน่วยค่ะ ลบที่หลักหน่วยค่ะ 8 หน่วยลบ 0 หน่วย 8 ลบ 0 ก็เหลือ 8 เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 0 10 ลบ 60 0 10 ลบ 60 ไม่ได้ เราก็ยืมตารางร้อยหรือนำตารางร้อยมา 1 แผ่นมากระจายเป็นตาราง 10 เราก็จะได้ 10 10 ใช่ไหมคะ ตาราง 10 10 อันนั่นเอง ตาราง 10 10 อันหรือมีค่าเท่ากับ 10 10 ลบ 6 ก็เหลือ 4 ค่ะ เหลือ 40 ค่ะ ตารางร้อยเราเหลืออยู่ 2 แผ่นค่ะ คือ 200 200 ลบ 100 ก็เหลือ 100 ค่ะ ข้อ 2 เราจะได้คำตอบคือ 148 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 400 ลบ 125 ค่ะ ตัวตั้งของเราคือ 400 ค่ะ 400 เราก็จะมีตารางร้อย 4 แผ่นเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวลบของเราคือ 125 ค่ะ เราก็เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 เหมือนเดิมค่ะ คือนำตารางหน่วยลบตารางหน่วย ก็คือนำหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อน แต่ในรูปภาพเรายังไม่มี รูปภาพตาราง 10 กับตารางหน่วยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนำตารางร้อย1แผ่นค่ะ มากระจายเป็นตาราง 10 แล้วกระจายต่อเป็นตารางหน่วยค่ะ ตารางร้อยแยกเป็นตาราง 10 หรือกระจายเป็นตาราง 10 จะได้เท่ากับ 10 10 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ตาราง 10 10 อัน แต่ตาราง 10 ต้องนำไปแตกออกเป็นตารางหน่วยอีก 10 อันค่ะ ตาราง 10 ของเราก็จะเหลือ 9 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ ตรงนี้คือตาราง 10 ที่เหลือค่ะ ตารางหน่วยเราก็จะได้เท่ากับ 10 หน่วยค่ะ เพราะเรานำตาราง 10 มาแยกเป็นตารางหน่วยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ลบกันได้แล้วค่ะ 10 หน่วยลบ 5 หน่วยก็เหลือ 5 หน่วยค่ะ ตาราง 10 ของเรายืมตารางร้อยมาแล้ว หรือกระจายตารางร้อยมาแล้วก็คือ 9 ใช่ไหมคะ ก็คือ 90 90 ลบ 20 ก็เหลือ 70 ค่ะ ตารางร้อยของเราเหลืออยู่ 300 ค่ะ หรือ 3 แผ่นค่ะ 300 ลบ 100 ก็เหลือ 200 ค่ะคำตอบที่จะได้ก็คือ 275 ค่ะ ต่อไปค่ะ 275 ค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนทำถูกไหมคะ นักเรียนทำถูกหมดทุกคนเลย ปรบมือให้ดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ